ก็เธอทำตัวเละเลย
ปิดเพลงเหรอ
อ่ะ
ไปหนึ่งสอง
อันหนึ่งสองสามสวัสดีคร
สวัสดีครั
บผมมัอสครับผม
บ โฮอิสแบงกี้ครับ
ครับผม
คนดีคนเดิม
มาอีกแล้ว
line up ปีหน้าแน่นๆเลย
ครับผม
พร้อม
ใช่ครับก็หลายคนน่าจะเห็นไปแล้วว่ามีอะไรบ้างเอาจริงๆก็ตอนแรกก็ไม่ได้มีพวกเราเนาะก็
มีเหรอร้องเพลงเปิดโชว์แต่อันแรกเลยนะ
ใช่ ก็เป็นเขาเรียกว่าอยู่มานาน <laughs> อยู่มานานเขาเรียกว่าเป็นตัวแก่ฮะเป็นตัวแก่ของค่ายแล้วก็เป็นแก๊งแก๊งพวกเราเดอะดราก้อน
ผมไม่รวมนะครับ
รวม
ผมยังเด็กอยู่เสมอ
รวมเป็นตัวแก่ของค่ายก็ต้อง
ไม่รวม
ต้องเปิดโชว์ด้วยเดอะดราก้อนอะไรเงี้ยฮะก็แล้วก็ก็ไล่ๆเปิดซีรีส์มาทีละเรื่องทีละเรื่องก็ฝากด้วยเป็นน้องๆหน้าใหม่แล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องที่แบบ สดใหม่ร้อนๆเลยใครที่อยากรอดูซีรีส์แบบอุ้ยชอบรสไหนชอบกินอายแบบไหนเงี้ยเลือกดูได้เลยเยอะมากครับ
แต่พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องมีพระเอกสองคน
ใช
แน่นอนตะกี้เซอร์ไพรส์ตอนจบ
่ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริง
จริง
พี่รู้ไหมว่าไม่มีใครรู้เลย พี่รู้เหรอ อ้าวไม่เห็นบอกกันเลย
รู้ได้ไง
ก็พอลงทะเบียนปุ๊บเขาบอก
โอ้โห
เอาเหรอ
ไม่เห็นบอกกันเลย แล้ว
เขาบอกว่าให้พี่อยู่จนจบ
จริงเหรอ
ก็ว่าทำไมอยู่ตอนจบ
นั่นน่ะสิ คือจะบอกว่า คือไม่รู้จะโปรโมทอะไรด้วยนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าซีรีส์เกี่ยวกับอะไร
เรื่องอะไร
เพราะว่าเดินลงมาแล้วก็คุยกับดารุแก้วว่า
รู้แค่ชื่อรู้แค่ชื่อ
น้องเห็นโปสเตอร์พี่ปะมันเกี่ยวกับอะไร น้องคิดว่าเกี่ยวกับอะไร ทุกคนก็แบบ sharing กัน ซีรีส์น้องเกี่ยวกับอะไร แล้วก็คุยกัน พี่แต่มันมีโรงด้วยนะ ผีหรือเปล่า เฮ้ย มีนักนักศึกษานะ
แต่มาแต่ว่าแต่ว่าปกสดใสเลย
เออ แต่เราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ฝากแฟนๆที่เขาเรียกว่ารู้แล้วว่าเราเล่นเรื่องอะไร เข้าไปอ่านนิยายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับไปอ่านนิยาย
ใช่ครับ
เราจะได้กลับมาคุยกันรู้เรื่อง
อ๋อ ลืมบอกว่าตะกี้พอเข้าหลังเวทีก็มีนักเขียนวิ่งเข้าไปหาเราเป็นนักเขียนคนเดียวกับมังกรกินใหญ่
มังกรกินยาย ซึ่งเราอ่ะเข้าใจอยู่แล้วว่าเขาอ่ะเป็นคนเขียนให้กับเรื่องเดือนหลงเดือน
ซึ่งเขาชื่อพี่เดีย ใช
ซึ่งก็ปล่อย pilot ไปทีเนี้ย
่
ผมก็เลยเขาก็เลยพูดว่าดีใจไหมได้ได้อะไรนะร่วมหอลงลง
ใช่
เราก็เลยแบบอ้าวพี่แต่งเหรอครับ เอ้าวนกลับมาเจอกันอีกแล้วอะไรเงี้ย
วินาทีที่ตอนตอนที่พี่โอ๋พูดกันตอนนั้นน่ะที่เราเหลือกันอยู่สองคู่อ่ะเรารู้ยังว่าเรามีว่าว่าเรา
ผมมาเริ่มเริ่มรู้ว่าต้องมีอะไรกับเราแน่ๆหรือต้องมีโปรเจกต์ something บางทีผมคิดว่ามีซีรีส์ร่วมกันหรือเปล่าสี่คนหรือจะมี
หรือเป็นวาไรตี้เหรอ
หรือจะมีอะไรเกิดขึ้น
รายการ
ใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอเขาพูดว่ายังไม่ได้มีซีรีส์เป็นของตัวเองใช่ไหมรออยู่ใช่ไหมนะรู้ละว่าต้องมีซีรีส์แน่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยฮะ ก็ <laughs> ใช
พร้อมกับแฟนๆเลย
ใช่่
ก็จะเห็นว่าหยิกมือตัวเองอยู่
Keep cool มากเพราะว่ากลัวกลัวแบบ กลัวน้ำตาไหลเพราะว่าดีใจมากเพราะว่าก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยปีหน้าเราก็อาจจะต้องแบบพักเพราะว่าก็จะมีเอ่อโปรเจกต์ที่เป็นหนังใช่ไหมครับแต่เราอ่ะก็ชอบเล่นซีรีส์ด้วยก็รู้สึกว่าโอเคปีหน้ายังไม่มีซีรีส์ก็เดี๋ยวเต็มที่กับหนังไปก่อน แต่วันเนี้ยเอ่อขอบคุณ Star Hunter มากที่ให้โอกาสมีซีรีส์กับพวกเราอีกรอบหนึ่ง
เอาจริงหลายๆคนก็คิดว่าอุ้ยมอสแบงค์ปลอมหรือเปล่าไม่รู้จริงรู้แบบอาจจะรู้มาแล้วอะไรเงี้ยเอาจริง พูดตรงๆว่าไม่รู้จริงๆฮะแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์มากซึ่ง sequence เขาก็จัดแบบ จัดพันกันไปพันกันมาก็ไม่มีทางจะรู้อยู่แล้วว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนไปเอ็นดูซีรีส์พวกเราด้วยนะฮะ
ตอนที่เห็นปกซีรีส์อ่ะแล้วเห็นชื่อนิยายอ่ะเราคิดว่าเป็นเรื่องประมาณไหนยังไงตอนนี้
ตอนแรกก็งงว่าอันไหนของเรา
เออแต่ว่าโอโอเคอันเป็นผู้หญิงเอาโอเครู้ละ
ใช่ พอเขาบอกว่าอุ้ยกำชับเราว่ามอสแบงค์อยู่ฝั่งซ้ายมอสแบงค์อยู่ฝั่งซ้ายเท่านั้นอะไรเงี้ยอ่ารู้แล้วเป็นจักรปั่นจักรยานไปเลย
เออเราเห็นแล้วเราคิดว่าเป็นแนวเป็นยังไง
คิดว่าน่าจะเป็นแบบแนวมหาลัยหรือเปล่าเพราะว่าเขาใส่ชุดมหาลัยอ่ะ
ใช่ อันนี้คือได้ฟังนักเขียนพี่นักเขียนเล่าให้ฟังเล็กน้อยก็คือเป็น feel แบบว่า กวนๆอยู่ด้วยกันผู้กัดเป็นแบบอยู่หอหอหอร่วมหอคือหอมหาลัยอยู่นี่ครับ
คู่กาด เหมือนเป็นสไตล์แบบนักหยุ่มกันอะไรเงี้ย
ใช่เป็นเป็นเป็นนี้อืม
ซึ่งเราทำไม่ได้เลยเราไม่ เล่นยากครับ
ยากมาก
ไม่หยุ่มกัน
แผลเป็นที่หลังไม่หายเลย
ยากมากเลยถือว่าท้าทายมากเลยครับแบบหยุ่มกันเหรอทำยังไง
ปลอมมากมากเลยครับ
ปลอมจริง
อื
อ่าก็ตอนนี้ก็จะแบบเขาเรียกว่าเปิดให้แฟนๆนอกจากในไลฟ์แล้วเนี่ยจะได้เห็นในซีรีส์ด้วยว่าเวลาหยุ่มกันจะเป็นยังไง
ม ผมคาดหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้ตัวละครของผมจะเป็นแก่นๆจะเป็นดื้อๆไม่อยากนิ่งแล้วอยากเป็นตัวป่วนแล้วก็อยากแบบ เขาเรียกว่าทำทุกอย่างให้มันชุลมุนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราอยากเป็นเด็กมากๆถึงแม้ว่าเราจะ
เด็กอยู่
ยังเด็กอยู่ก็ตาม
แต่ว่าผมอะรู้สึกว่าผมอยากให้ตัวละครผมอะมันเท่ คูลแล้วก็ต่อปากต่อคำเขาชนะ แต่ก็อาจจะติดน่ารัก <laughs> แข่งกันเลยไงครับ
เอาจริงเขาเท่
แข่งกันเลย
ผมอยากให้เขาเท่คูลแล้วผมจะเล่นๆไม่ใช่แบบดื้อๆซนๆอะไรเงี้ย
แต่อยากเป็น feel แข่งกันเพราะช่วงเนี้ยคือพยายามแบบแต่งตัวหล่อ สู้กับเขา
แต่จริตมันไม่ได้
แต่จะหล่อแค่ไหนคอมเมนต์พูดว่าอะไรรู้ไหมฮะ สวยสับมาก
<laughs>
ผมแต่งหล่อมากคือปาดเจลนี่เลยคือคือหล่อเลยอะ
สวยมากลูกแบงค์
สวยมากรู้ไหม
สวยมากค่ะ
คือ อยากให้ชมว่าหล่อบ้างแต่ว่าไม่ว่าอะไรเพราะว่าเราเข้าใจเพราะหน้าเรามัน
อืม
เออ
อ่ะเดี๋ยวก็หาว่าหลงตัวเอง
เราอยากให้แฟนคลับชมว่าหล่อมาก
ก็หลงจริง
ครับ
แล้วอยากให้เขาชมว่าอะไร
อยากให้หมอชมว่าน่ารักจัง ไหนชมหน่อยเร็ว ไหนวันนี้เป็นวันดีนะเนี่ย
ดีแบงค์หล่อ
แฟนๆชมแล้วว่าหล่อ
แบงค์ดี
น่ารัก
เปลี่ยนเรื่องเลยฮะ
นี่ไงหยุ่มกันแล้วนี่นี่คือ teaser ซีรีส์แล้วนะ
ตอนนี้เล่นไม่ยากแล้วทีนี้เอออ่านอกจากซีรีส์แล้วมีภาพยนตร์ด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ มอสมีตาโขน
ใช่ครับก็ภาพยนตร์อันนี้ก็ฝากจริงๆฝากด้วยนะฮะก็ต้นปีเริ่มถ่ายแล้วก็ชื่อเรื่องว่าตาโขนนะฮะเป็นเรื่องแบบ โคตรจะสนุกก็ใครที่รอหนัง horror เบาๆแล้วก็เป็นฆาตกรรมเบาๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอดูนะครับความลึกลับมันจะอยู่กับคนไทยไปอีกยาวนานเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมาดูเรื่องนี้ว่าตาโขนจะน่ากลัวจะสยองขวัญ จะเรียกว่าทำให้ขนลุกได้แค่ไหนก็อยากให้ทุกคนรอดูใช่ครับ
ส่วนของผมคือ Acadex นะครับก็ Academy X ก็คือรวมคนที่มีพรสวรรค์มาอยู่ด้วยกันในโรงเรียน เรื่องก็คือผมเนี่ยรับบทเป็นเซน ซึ่งตัวละครก็คืออยู่ผิดที่ผิดทางเลยครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์มากมายทีเนี้ย มันเป็นเขาเรียกว่าแนวแฟนตาซีที่เป็นสืบสวนสอบสวน อย่างที่ผู้กำกับเขาบอกก็คือเขาอยากจะเขาเรียกว่าเอ่อสนับสนุนวงการภาพยนตร์ให้มีหลากหลายแนวมากขึ้น อย่างแนวเอ่อแฟนตาซีเนี่ยมันก็อาจจะมีไม่ได้เยอะมากในไทยอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่เอ้ยนำเสนอแฟนตาซีเพื่อให้เขาเรียกว่าภาพยนตร์ไทยมีความหลากหลายมากขึ้น ก็อยากจะฝากเขาเรียกว่าหนังเรื่องนี้มากๆเลย แล้วก็จริงๆ
เป็นผู้จัดปะเนี่ย
ไม่เราเขาก็บีบมาอีกทีเราก็รู้สึกว่าเห็นด้วยอะไรเงี้ยเราก็ เพราะว่านักแสดงตอนนี้จริงๆที่เดินออกมามีสามคนใช่ไหมครับจริงๆมีเยอะมากๆแต่ว่าเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวมันจะเป็นเซอร์ไพรส์มันเป็นหนังมันไม่ใช่ซีรีส์ใช่ไหมฮะถ้ารู้ character แล้วอาจจะแบบไม่ work หรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูในในหนังจริงนะครับว่าใครจะเล่นเป็นอะไรบ้าง
เป็นเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของ
เป็นเรื่องแรกของผมทั้งคู่เลยครับ
ทั้งคู่ทั้งคู่ครับ
แต่ผมก็อาจจะแวบๆอยู่ตาโขนนิดนึง
ไปเป็นเป็นศพหรือเปล่า
ไปเป็นสวัสดิการ
เป็นศพเป็นศพ
โอ้โหให้เป็นศพเลยเหรอ
เป็นศพ
เป็นศพแล้วต้องหน้าตาน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ
เออเขาวางให้เล่น
แล้วเป็นศพตายท่านี้ด้วย
เป็นอย่างนี้
เออเขาวาง
อันนี้อันนี้แมนกี่บอกเท่แล้วไง อ่าเอออยากได้ลุคเท่แต่ว่า ใครเลยชมว่าสวยสับมากลูก
เดี๋ยวนะเขาวางให้เล่นคนละเรื่องแล้วทำไมยังต้องไปอยู่ในกองเขาอยู่
มันเป็นในเรื่องของ
เอางี้ฮะผมรู้สึกว่า
ห่างกันไม่ได้
ไม่ก็งานของเขาก็อยากให้เขาเป็นส่วนตัวของเขาเขาจะได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่บางทีเขาบางทีเขาอาจจะแบบไม่ไม่ได้อยากมีคนอื่นแบบอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ก็อยากให้เขาไปเจอคนเอาจริง <laughs> พูดจริงๆ
ไม่ได้ว่าอะไรเลยเมื่อกี้
เอาพูดจริงๆก็ ถือว่าเป็นผลงานของแบงค์เรารู้สึกว่าอยากให้อยากให้แบงค์ไปเจออะไรใหม่ๆจริงๆก็อยากให้เจอแบบผู้คนใหม่ๆเจอประสบการณ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยเจอแต่คนเดิมๆมันก็เบื่อแล้วแหละอืมเอาพูดตามตรงเบื่อแล้ว เบื่อแล้ว
ตัดพ้อตัดพ้อ
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
ตัดพ้อบางทีก็เบื่อ แต่ว่าไม่ได้เบื่อเขานะเบื่อคนอื่น อาจจะเบื่อตัวเองนี่แน่
ออกสื่อออกสื่ออย่างเงี้ยแหละ เบื่อจริง
อันนี้คืออันนี้คือ acting ไอ้นี่อยู่ปะ ร่วมร่วมหอลงโลง หยุ่มกันไปเลย ก็รู้สึกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในในโปรเจกต์แรกของเขาด้วย ก็อาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายฮะ
ไม่ ไม่
อะไร
ไม่เป็น
ก็จะเป็น เพราะว่าแม่มอสบอกว่าด้วยความที่เรื่องเนี้ย มันเป็นความเชื่อของที่ด่านซ้ายจังหวัดเลยใช่ไหมบ้านที่เขาเกิดเลยเพราะงั้นอ่ะสถานที่ที่ไปถ่ายก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งหรือเกือบทั้ง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปถ่ายที่นั่น
อ่า
แม่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำส้มตำแล้วก็ทำอาหารแซ่บๆให้ผมกิน
อ่า
ผมก็เลยโอเคไปก็ได้ไปก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้แบบห่วงกินนะแต่ว่าเออไปก็ได้ แม่เขาทำอาหารกับข้าวอร่อยมาก
มีเจ้าถิ่นแพ้เที่ยวด้วย
ใช่ แล้วก็จริงๆมีอีกคนหนึ่งก็คือแฟรงก์ก็คือเป็นเพื่อน
อ่ะ
หนึ่งเดียวของมอที่มาจากจังหวัดเลย ก็เลยแบบคุยกันถูกคอมาก ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ทำให้ทุกคนแบบเขาเรียกว่าดูภาพยนตร์ไปแล้วน่าจะแบบสนุกเนาะ ใครที่ดูหนังผีชอบดูหนังผีเจอแน่
ไม่ได้บอกเป็นหนังผีซะหน่อย
เอาฉันพูดเล่น
นอกจากนี้แล้วรายการใน YouTube ของเราปีหน้ายังมียาวๆอยู่
<laughs> ก็
เอาจริงในการ YouTube ก็จะมีแบบประปรายเขาเรียกว่าเป็นขาดเป็นตอนอะไรอย่างงี้เอาจริงก็
<laughs> เป็นข่าวในตอน
เป็นขาดเป็นตอนก็อยากให้ทุกคนนะครับรอดูนะครับว่าแบบเขาเรียกว่า YouTube ของเราเนาะเออจะทำอะไรบ้างจะอะไรยังไงจะงงงอ้องอะไรอย่างงี้ก็ฝากด้วยเพราะว่าพวกผมก็
แต่ช่วงนี้ติด perfect กับประเด็นน่ะ
ทำงาน ทำงาน
แล้วพอติด perfect แฟนๆบอกว่าอยากให้กลับไปแบบไม่ perfect บ้าง
ไม่ได้แล้ว
แต่มันไม่ได้แล้วมันพอ glam มันมาติดปุ๊บเราพยายามดิด เอ้ยออก ออกมันไม่ออก พอ glam มันมาติดปุ๊บมันซึม
อืม
มันไม่ออก ใช่ไหมเห็นไหมล่ะ
ก็กลับไปดูเลยฮะ <laughs>
อยากดูตอนใหม่
กลับไปดูตอนเก่าก่อน
เอางี้ถ้าผมให้เลือกระหว่างทะเลกับภูเขาพี่อยากให้พวกผมไปไหน
ห้างครับห้าง
ไปภูเขาใช่ไหม
ไปห้าง
ไปดอย
ติด โอ้โห เดี๋ยวปัดแกรมหมดแล้วฮะ
อ่ะรอดูรอดูว่ามีอยู่มีอยู่อ่า
ใช่
ไม่มีคนตัด
คือจริงๆนะ มีคลิปอีกเป็นล้านคลิปล้านคลิป
นี่เราต้องการความเรียวไม่ต้องตัดออนหมดเลย
ออกเป็น vlog week เลยฮะ
ออนไม่ได้ ออนไม่ได้ ออนไม่ได้
เพราะว่า
สิ่งที่แฟนๆอยากเห็น
ตีกันไปแล้วห้าชั่วโมง
บอกว่ามองกล้องมองกล้อง นี่อย่างเงี้ย
เออ ถ้าเธอไม่มองกล้องก็ไม่ถ่ายแล้วนะ
อันนี้อย่างงี้นะ อ่ะมองนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับอ้าวไม่พร้อมกันแล้วก็บอกให้พูดพร้อมกัน เราปิด
เออ
เอาใหม่
เออ
สวัสดีครับอะไรเงี้ย
ก็น่ารักพี่ออกมันเรียว
จริงเหรอชอบเหรออุ้ยเราลองเราลองสัก เอาไหมพี่ขวัญ
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแบนมอสแบงค์ แฮชแท็กแบนแบนมอสแบงค์ไม่เอามองเบี้ยว
เพราะว่า ติดเอาแต่ใจไง ได้
เอาเป็นว่าแบบเดิมดีกว่า
แต่แต่จะบอกว่าตั้งแต่ไปออกรายการกับพี่เอแคร์มาคือแบบว่าเดี๋ยวนี้ไปตลาดแล้วคือแม่แม่รู้จัก
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าไป collab กับพี่ๆในในวงการยูทูบเบอร์บ้างเพราะเพราะเราก็ท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะอะไรเงี้ยก็มี plan ว่าอาจจะมีไปแบบชวนชวนพี่ๆไปเที่ยวกับม่องเบี้ยวด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ไปไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่
ภูกระดึงไปไหม
ไม่ไม่ชวน
ใจร้ายแต่วัน
ไม่ไม่
ใจร้าย
นี้พี่โอแต่พี่โอชวนพี่แล้วนะวันนี้พี่โอชวนพี่แล้วนะ
อ่า
มาซี่มาที่ค่าย Star Hunter มาที่ค่าย Star Hunter พอเขามีจับฉลากกันเพราะว่าของขวัญก็คนละหมื่น
เออ ไม่ไป
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นฮะ
อืม
โอเคอ่ะให้
สรุปแฟนๆงงละ
เอออาฝากแฟนนะครับปีหน้า
ได้เลยครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมแฟนๆทุกด้อมทุกค่ายทุกบ้านเลยนะครับ ก็ line up ปีนี้ของ Star Hunter นะครับ ก็จัดเต็มแน่นอนมีหลายเรื่องมากๆนะครับ
Sure
แล้วก็มีซีรีส์มีภาพยนตร์มีบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมเขาเรียกว่าร่วมจอยไปด้วยกันชอบแบบไหนก็เลือกเสพแบบนั้นนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับเรามอสแบงค์ด้วยสองคนด้วยนะครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับ thank you so much.